สวัสดีครับ วันนี้เรากลับมาเจาะลึกเรื่องน่าสนใจกันอีกแล้วนะครับ วันนี้เป็นเรื่องเงินเงินทองทองครับ แต่ว่าจะมองในมุมที่เอ่ออาจจะไม่ค่อยได้คุยกันบ่อยนัก คือเรื่องจิตวิทยาที่อยู่เบื้องหลังการตัดสินใจการเงินของเรา
ใช่ค่ะ น่าสนใจมากเลยนะคะ เพราะจริง ๆ แล้วหนังสือ The Psychology of Money ที่เราจะคุยกันเนี่ย เขาชี้ว่าพฤติกรรม ความเชื่อหรือแม้แต่อคติส่วนตัวเนี่ยแหละค่ะ มีผลมากกว่าความรู้เรื่องเศรษฐศาสตร์ หรือการลงทุนเพียวๆซะอีก
อ๋อครับครับ เหมือนกับว่าไม่ใช่แค่รู้ แต่ต้องเข้าใจข้างในตัวเองด้วย
ถูกต้องเลยค่ะ การเข้าใจตัวเองเนี่ยแหละค่ะสำคัญมาก
งั้นเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าครับ ประเด็นแรกที่น่าสนใจมากๆ คือเรื่องประสบการณ์ส่วนตัวเนี่ยแหละครับ ที่ว่ามันกำหนดการตัดสินใจเรื่องเงินของเราไปเลย
ใช่เลยค่ะ คือแต่ละคนเจอมาไม่เหมือนกันเลยนะคะ บางคนอาจจะโตมาในยุคเศรษฐกิจดีมากๆ บางคนเจอวิกฤตหนักๆ ประสบการณ์พวกนี้มันฝังอยู่ในใจ แล้วก็หล่อหลอมมุมมองเรื่องความเสี่ยง เรื่องความจำเป็นพื้นฐานไปเลย
อือหือ หมายความว่าจริง ๆ ไม่มีใครผิดใครถูกแบบร้อยเปอร์เซ็นต์ใช่ไหมครับ เรื่องมุมมองการเงิน
ก็อาจจะพูดแบบนั้นได้ค่ะ คือมันขึ้นอยู่กับบริบทของแต่ละคนจริง ๆ ดังนั้นการไปตัดสินคนอื่นเรื่องเงินอาจจะไม่ค่อยมีประโยชน์เท่าไหร่
ครับ เข้าใจเลย แทนที่จะไปมองคนอื่นก็กลับมาดูตัวเองว่า เอ๊ะทำไมเราคิดแบบนี้ ตัดสินใจแบบนี้
ใช่ค่ะ แล้วพอเข้าใจตัวเองเข้าใจความหลากหลายแล้วเนี่ย อีกเรื่องที่สำคัญมากคือการรู้จักคำว่าพอ
คำว่าพอนี่สำคัญยังไงครับ
อืมสำคัญมากค่ะ เพราะถ้าเราไม่รู้ว่าแค่ไหน คือพอสำหรับเราจริง ๆ เนี่ย มันเหมือนวิ่งตามเป้าหมายที่ไม่สิ้นสุด หรือแบบเทียบกับคนอื่นไปเรื่อย
อ่าครับครับ อาจจะนำไปสู่การเสี่ยงที่ไม่จำเป็นด้วยใช่ไหมครับ อยากรวยเร็ว
ๆ ถูกต้องค่ะ หนังสือเขาก็เตือนว่า ไอ้รวยเร็วน่ะอาจจะมี แต่รวยง่าย ๆ ไม่มีจริง การอยากได้ผลตอบแทนสูงๆเร็วๆ มันมักจะมาพร้อมความเสี่ยงที่สูงปรี๊ดเสมอ
ๆ แล้วก็อาจจะนำไปสู่การใช้เงินเพื่ออวดหรือสร้างภาพลักษณ์ด้วยหรือเปล่าครับ
เป็นไปได้มากเลยค่ะ คือการใช้เงินซื้อของแพงๆ เพื่อให้คนอื่นมองว่าเรารวย ซึ่งจริงๆ แล้วมันอาจจะกัดกินเงินเก็บเราไปเรื่อยๆ ด้วยซ้ำ
แทนที่จะสร้างความสุขกลับสร้างความเครียดซะงั้น
ใช่ค่ะ มันต่างจากสิ่งที่หนังสือเรียกว่าความมั่งคั่งที่แท้จริงเลยนะคะ
ความมั่งคั่งที่แท้จริง หมายถึงอะไรครับ ไม่ใช่แค่ตัวเลขในบัญชี
ไม่ใช่แค่ตัวเลขค่ะ แต่คืออิสรภาพ อิสระในการควบคุมเวลาและทางเลือกในชีวิตเราเอง
อ๋อ คือการที่เราตื่นมาแล้วเลือกได้ว่า วันนี้อยากทำอะไร ไม่อยากทำอะไร มีทางเลือกเมื่อเกิดเรื่องไม่คาดฝัน
ใช่เลยค่ะ แบบนั้นเลย นั่นคือคุณค่าสูงสุดที่เงินให้ได้ คือการควบคุมชีวิตตัวเองได้ ไม่ใช่แค่มีของเยอะ
เข้าใจแล้วครับ ซึ่งการจะไปถึงจุดนั้นได้ พื้นฐานสำคัญมาก ๆ ที่หนังสือนั้นก็คือ การออมใช่ไหมครับ ดูเหมือนเบสิกมาก
ๆ เบสิกแต่ทรงพลังมากค่ะ การออมสม่ำเสมอแม้จะดูน้อยนิด แต่มันคือการสร้าง เขาเรียกว่าช่องว่างทางการเงิน
ช่องว่าง
ค่ะ คือความยืดหยุ่น ความสามารถในการรับมือเรื่องไม่คาดฝัน ลดความเปราะบางทางการเงินลงทำให้เรามีทางเลือกมากขึ้น
อ๋อ เข้าใจครับ นอกจากเรื่องออมแล้ว มีเรื่องต้นทุนอะไรที่เรามองข้ามไปไหมครับ นอกเหนือจากเงินที่จ่าย
มีค่ะ มีเยอะเลยที่เรียกว่าต้นทุนที่มองไม่เห็น
เช่นอะไรบ้างครับ
ก็เช่น การยอมทำงานที่ไม่ชอบมาก ๆ เพื่อเงินเงินสูงๆ ต้นทุนแฝงอาจจะเป็นความเครียด สุขภาพ หรือเวลาที่หายไปกับครอบครัวอะไรแบบเนี้ยค่ะ ทุกการตัดสินใจมันมีราคาของมันเสมอ แม้จะไม่ได้ติดป้ายราคาไว้
โหยจริงด้วยครับ ไม่เคยคิดมุมนี้เลย ฟังดูแล้วการวางแผนการเงินล่วงหน้านี่ มันสำคัญมากๆเลยเนาะครับ เหมือนเป็นการป้องกันปัญหาไว้ก่อน
สำคัญอย่างยิ่งเลยค่ะ การวางแผนช่วยให้เราเตรียมพร้อมไม่ตื่นตระหนก แล้วก็ตัดสินใจโดยใช้อารมณ์น้อยลง ซึ่งมันก็เชื่อมกับแนวคิดสุดท้ายที่ว่า เงินเนี่ยมันเป็นได้ทั้งเครื่องมือสร้างอิสรภาพที่ดีมากๆ แต่ในขณะเดียวกัน ถ้าเราไม่เข้าใจไม่ควบคุมมันให้ดี มันก็เป็นอาวุธทำลายชีวิตเราได้เหมือนกัน
สุดท้ายแล้วการจัดการเงินมันก็วนกลับมาที่เรื่องจิตใจ การเข้าใจตัวเองจริง ๆ สินะครับ
ใช่เลยค่ะ การเข้าใจพฤติกรรม อารมณ์ อคติตัวเองเนี่ยแหละค่ะ คือกุญแจสำคัญ
ไม่ใช่แค่ว่าต้องมีเงินเยอะๆ แต่คือจะใช้เงินยังไงให้ชีวิตเรามีความหมาย มีความสุขอย่างแท้จริง
ถูกต้องค่ะ พอเราเข้าใจมิติทางจิตวิทยาพวกนี้ การตัดสินใจของเราก็จะสอดคล้องกับเป้าหมายจริง ๆ มากขึ้น ไม่ว่าเป้าหมายนั้นจะเป็นความมั่นคง อิสรภาพ หรือความสงบทางใจก็ตาม
ครับผม วันนี้ได้ข้อคิดดีๆ เยอะเลยครับ
ค่ะ ก็อยากชวนให้ลองกลับไปทบทวนดูนะคะ ว่าความเชื่อเรื่องเงินแบบไหนกำลังขับเคลื่อนเราอยู่ แล้วก็สิ่งสำคัญที่ต้องตระหนักไว้เสมอเลยก็คือ การลงทุนมีความเสี่ยง ผู้ลงทุนควรศึกษาข้อมูลก่อนการตัดสินใจลงทุนค่ะ